ทีแล้ว จะไม่ทักทายที่ไม่ได้เจอกันหน่อยเหรอไอพี่เวน นี่ไม่ใช่เกมของอิโตชิซาเอะสักหน่อย แต่เป็นเกมที่ฉันจะก้าวข้ามพี่ต่างหาก มาแล้ว
ซาเอะคุงทางนี้ ซาเอะคุงทางนี้
รินฉันตามอยู่
อย่ามาเกะกะอิซากิ ใส่หัวไปไอ้คนนอก ที่น้องเขาทะเลาะกันอยู่นะเว้ย
<laughs> มาทะเลาะกันบนเวทีนี้เนี่ยนะ
เห็นศึกทีมชาติเป็นของตัวเองหรือไง
เก่งมากใช้ไหล่บังบอลจากนั้นก็ใช้การ
ครั้ง นี้ฉันจะทำประตูเอง
เข้าปะทะของริน ในการทำ block and turn แต่ว่า รินก็อ่านทางออกแล้วเข้าไปตามต่อท่าน
ถ้านายยังทำตัวเป็นน้องชายของฉันแบบนี้อยู่ นายก็ไม่มีทาง ก้าวข้ามฉันได้
ครอสอิลาสติโก้เหรอ
หลุดแล้วครับอิโตชิซาเอะทะลวงผ่านไปได้แล้ว
ซาเอะคุงสุดยอดเลย
เอ๊ะ การปะทะระหว่างพี่น้องยกที่หนึ่งฝั่งพี่เป็นฝ่ายชนะครับ
คอยดูเธอไอ้ขนตางอนหน้าโง่
จะมาแล้ว ศัตรูกำลังพุ่งเข้ามาเหมือนหิมะถล่ม เฝ้าระวังแนวสุดท้ายไว้นิโกบอย
ครับ
นิโกะอิคิ นายเป็นคนที่มีส่วนสูงและความเร็วที่ธรรมดาแต่รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเลือกนายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริง
เพราะสายตาเหรอครับ
ใช่ ความสามารถในการอ่านสถานการณ์บนสนามที่มีความแม่นยำและท่วมท้นนั่นน่ะ มันคือเซ็นเซอร์ตัวสำคัญของบลูล็อก
ต้องจับตาดูผู้เล่นทุกคนที่เล่นประสานกับอิโตชิซาเอะแต่บรรดาคนที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขา ต้องเลือกคนที่อันตรายที่